I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปป์ชี้ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสริมทัพเพิ่มเติมในตลาดรอบนี้ แฟนๆลิเวอร์พูลครับอาจจะได้ยินแล้วอาจจะเศร้าใจนิดนึงนะครับหลังจากเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลย้ำว่าหงส์แดงอาจจะไม่เสริมทัพเพิ่มเติมในตลาดนักเตะสมัยนี้เนื่องจากมองว่ามีขุมกำลังที่ดีอยู่แล้ว โดยลิเวอร์พูลครับเพิ่งเซ็นสัญญานักเตะใหม่มาร่วมทีมเพียงรายเดียวเท่านั้นในตลาดหน้าร้อนนี้นั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังดาวโจรจากอาบาเลซิกด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์ โดยที่ผ่านมานะครับหงส์แดงก็มีข่าวนักเตะหลายรายโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางอย่างเช่นฟลอเรียนนอยเฮาส์อิบบิซูมาและเรนาโตซันเชสหลังเสียจอร์จิโนวานิดุมมิดฟิลด์คนสำคัญไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงทว่ายังไม่มีการยืนยันข้อเสนอให้กับแข้งรายใดแต่อย่างใดอย่างเป็นทางการนะครับ ล่าสุดนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ ที วี ทู ซึ่งเป็นสื่อนอร์เวย์ถึงประเด็นเรื่องการเสริมทัพว่าคุณจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอยู่แล้วนะครับแต่คุณก็ต้องมีพื้นที่ว่างในการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วย เราไม่ต้องการนักเตะมากไปกว่านี้มาดูที่ขุมกำลังเราแล้วเราก็ต้องการฟูลแบ็กคนใหม่หรือเปล่าเราต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่หรือเปล่าคือในตำแหน่งเหล่านี้เรามีผู้เล่นดีๆอยู่แล้ว ในแผงมิดฟิลด์เรามีผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างเตโก้ ฟามิโย จาดานแฮนเดอร์สัน อเล็กออกเล็กเชมเลน และนาบีเกตาแถมมีดาวรุ่งอย่างเคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียตส่วนแนวรุกเราก็มีซาดิโอมาเน่ โรเบโตเฟอร์มิโน โมเมดซาลาและดีโกโจตา เชดันชากิลี่ ทากุมิมินามิโนะ และดิวอกโอริกี้ดังนั้นหากคุณต้องการซื้อนักเตะแบบนี้คุณก็ต้องใช้เงินจำนวนมากแต่เราไม่ต้องการทำอะไรเลย เพราะผู้เล่นเหล่านี้อยู่ที่นี่ดีอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นการสับขาหลอกก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะฮะเพราะลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยชอบทำสิ่งที่เซอร์ไพรส์ให้เห็นอยู่เสมอนะฮะ แม็กคลิสเชื่อเทพกี้จะได้ดีกว่านี้ถ้าหากได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมออเล็กซ์แม็กคลิสนะครับอดีตนายใหญ่ทีมชาติสกอตแลนด์เชื่อมั่นว่าดิวัคโอริกี้กองหน้าตัวสำรองของลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดีกว่านี้หากเขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอจากเจอร์เก้นคล็อปป์โอริกี้การเป็นส่วนเกินของหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงสมัยนี้หลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นในฤดูกาลก่อนเลยนะครับ ผมเคยคิดนะครับว่าโอริกี้อาจจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ที่ลิเวอร์พูลพวกเรามีประสบการณ์รับมือกับเขามาแล้วในตอนที่เขาเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมเจอกับสกอตแลนด์ที่แม็กคลิสคุมทัพอยู่นะครับ ผมคิดว่าเขามีความสามารถที่ทำได้ถ้าหากเขาได้ลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเตะหลายคนพวกเขาไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอคุณสามารถเห็นนักเตะคนหนึ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพและไม่ได้เติมเต็มความสามารถอย่างที่พวกเขาต้องการเพราะการไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนั่นแหละครับ จิมมี่ กาลเกอร์เชื่อจนกว่าราฟานำท็อฟฟี่ล้มหงได้จึงจะถูกยอมรับ จิมมี่ กาลเกอร์นะครับอดีตกองหลังชื่อดังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าจนกว่าราฟาเอล เบนิเตสนายใหญ่ชาวสเปนจะนำเอเวอร์ตันเอาชนะคู่อริร่วมเมืองอย่างหงแดงลิเวอร์พูลได้นั่นแหละถึงจะเอาชนะใจสาวกท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันได้อย่างเต็มตัว ราฟาเอล เบนิเตสนะครับในฐานะอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ตกปากรับคำคุมทีมเอเวอร์ตันซึ่งเป็นคู่ปรับร่วมเมืองของหงแดงโดยตรงทำให้เขาถูกต่อต้านจากแฟนๆของท็อฟฟี่สีน้ำเงินของตัวเองไม่น้อยเลยทีเดียว กับการที่สโมสรแต่งตั้งอดีตคนของคู่แข่งมาทำงานด้วยกัน แม้ราฟาเอล เบนิเตสขอมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคือคนที่จะนำเอเวอร์ตันกลับมาสู่ความสำเร็จได้นะครับแต่คาร่าก็ยังมองว่ายังไงก็ตามจุดเปลี่ยนเดียวที่จะทำให้ราฟาได้ใจแฟนๆเอเวอร์ตันเต็มร้อยก็ต้องรอให้เอเวอร์ตันเป็นฝ่ายชนะในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ให้ได้เท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อแฟนบอลเอเวอร์ตันนะต้องบอกไว้ก่อนว่าราฟาเอล เบนิเตสคือตำนานของลิเวอร์พูลที่นำทีมได้แชมป์ยุโรปนะครับและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งราฟาเข้ามาคุมทีมรักของพวกเขาเจมี่ กาลเกอร์กล่าวแน่นอนราฟาต้องทำงานภายใต้แรงกดดันนี้แฟนบอลที่ตั้งคำถามไม่สนับสนุนไม่เห็นอกเห็นใจแต่อาจจะได้รับความเคารพในฐานะผู้จัดการทีมคนหนึ่งเท่านั้นแต่ผมคิดว่าเกมใหญ่ที่สำคัญที่สุดของพวกเขาอย่าง เมอร์ซี่ไซด์ ดาร์บี้แมตช์นี่แหละน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกเรื่องนี้ได้หากราฟานำทีมคว้าชัยชนะได้การยอมรับก็จะเกิดขึ้นตามมา และสมมติว่าเอเวอร์ตันสามารถเอาชนะได้ที่ทั้งกูดิสันพาร์คและแอนฟิลด์แน่นอนว่าแฟนๆจะเทใจให้กับราฟาเอล เบนิเตสสุดตัวเลย แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆอย่างแน่นอนดังนั้นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในฤดูกาลใหม่นี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ เชลซีเหมาะสุดแล้วเนฟมองลูกากูยังไงก็ไม่เหมาะเล่นให้กับหงส์และผีการีเนวิลนะครับอดีตกองหลังคนดังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าโรเมลูลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมนั้นไม่เหมาะกับการเล่นให้กับเจอร์เก้นคล็อปที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเรื่องด้วยสไตล์การเล่น เพราะด้วยเรื่องสไตล์การเล่น ลูกากูนะครับที่ย้ายมาเป็นคณะคนใหม่ของเชลซีในเร็ววันนี้หลังจากทีมสิงห์บลูยอมควักเงินเกือบร้อยล้านปอนด์ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับเพื่อดึงตัวลูกากูมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นคำรบที่สองทั้งเนวิลก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ลูกากูเหมาะกับการเล่นให้กับเชลซีที่สุดเพราะเป็นทีมที่พึ่งพากองหน้าสไตล์แข็งแกร่งมาโดยตลอดนักเตะอย่างดิโก้คลอสตา ดิเย่ด็อกบาก็เป็นกองหน้าที่พึ่งพาความแข็งแกร่งของร่างกายเป็นหลักลูกากูก็เช่นเดียวกันพวกเขาเชลซีเป็นทีมที่เหมาะกับการเล่นในสไตล์แบบนี้พวกเขาต้องใช้กองหน้าแบบนี้มานานแล้วเนวิลกล่าวก็อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะเรื่องของการ pressing ที่ยูไนเต็ดแฟนบอลก็ต้องการความทุ่มเทของเขามากกว่านี้เมื่อเปรียบเทียบกับการสัมผัสบอลแรกของลูกากูดังนั้นเอดินสันคาวานี่จึงเหมาะกับพวกเขามากกว่า ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ใช่กองหน้าที่ไม่เก่งนะครับ สถิติในการพังประตูของเขามันดีเลยกับเชลซีตอนที่อยู่ครั้งแรก แต่ผมคิดว่าเขาไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของแมนยูและลิเวอร์พูลต่างหาก บิ๊กดีลด้วยเมอร์ฟี่ยังเชื่อมั่นว่าหงส์น่าจะได้แข้งใหม่ก่อนตลาดปิด แดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตจอมปั่นฟรีคิกของหงส์แดงลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นว่าทีมเก่าของเขาน่าจะได้นักเตะใหม่นะครับมาร่วมทีมก่อนตลาดปิดในเดือนสิงหาคมนี้สักราย ซึ่งน่าจะเป็นบิ๊กดีลด้วยลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งได้อิบราฮิมาโกนาเต้มาร่วมทีมแค่รายเดียวเท่านั้น ขณะที่พวกเขาก็ยังตกเป็นข่าวกับกองกลางและแนวรุกรายใหม่อยู่ตลอดเวลาไม่เว้นวันล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปเองก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีนักเตะที่ย้ายออกก็คงไม่มีที่ว่างนักเตะใหม่เช่นเดียวกัน แต่จากกระแสข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลเองกำลังเจรจาขายเชอร์ดันชากิรี่ออกจากทีมให้กับโอลิมปิกลียงอยู่ และแดนนี่เมอร์ฟี่ก็เชื่อว่าเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถหานักเตะใหม่มาเสริมทัพได้ทัน แน่นอนในเมื่อตลาดยังซื้อขายกันยังเปิดอยู่นะครับยังไม่ปิดตัวลงลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสได้นักเตะใหม่มาอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และผมมั่นใจนะ หากมันเกิดขึ้น โดยมีนักเตะย้ายมามันต้องเป็นบิ๊กดีลอดีตแข้งกล่าวกับทอล์กสปอร์ตส่วนใครที่อยากจะเห็นเจอร์เก้นคล็อปซื้อกองหน้าใหม่ ผมคิดว่ามันต้องผิดหวังนั่นแหละ เพราะสโมสรคงไม่ยอมจ่ายเงินก้อนโต เพื่อซื้อนักเตะมาเป็นตัวสำรองในแนวรุกทั้ง สี่ คน เพราะพวกเขามีอยู่หรอกนะครับ โมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟิร์มิโน และดิโกโจตา ถ้าพวกเขาจะหาคนที่มีคุณภาพกว่าเฟอร์มิโนหรือมาเน่ได้จริง บอร์ดบริหารก็ควรหนุนเรื่องการซื้อพวกเขาเต็มที่กว่านี้แล้ว แต่คำถามก็คือ นักเตะที่มีอยู่สักกี่คนบนโลกใบนี้ล่ะ ที่จะมีความเก่งกาจมากไปกว่าเฟอร์มิโนหรือมาเน่ได้จริง และมีงบในการซื้อนักเตะคนนั้นมาไหม แต่ต่อให้ไม่ใช่นักเตะแนวรุกผมก็ยังอยากให้ลิเวอร์พูลได้เสริมทัพก่อนตลาดปิดอยู่นะ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ทีมจะได้ลุ้นแชมป์หรือไม่ เพราะสำหรับผมแล้วทีมลุ้นแชมป์ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินก้อนโตเสมอไป อย่าลืมนะครับว่าในฤดูกาลใหม่นี้เราได้นักเตะที่เจ็บกลับมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และนักเตะแกนหลักๆ ก็ยังเป็นนักเตะชุดเดิมจากที่เราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีก แถมทุกคนยังมีประสบการณ์มากขึ้นด้วย ดังนั้นขุมกำลังที่มีอยู่ณตอนนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งดีกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ